เอาละครับมาดูเรื่องราวของฟุตบอล Thai พรีเมียร์ลีกครับเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าน้องใหม่อย่างขอนแก่น เอฟซี
ค่ะอืม
นั้น ซึ่งลงสนามนัดแรกของฤดูกาลนี้นะครับ
ไดโนพิฆาต
ไดโนพิฆาตนะครับเดินทางไปเยือนเจ้าบ้านนะครับ ที เอส ที ที โอ ที Sport Club นะครับหรือว่าเอสซีนะครับซึ่งนัดนี้ต้องบอกว่าแฟนคลับแล้วก็กองเชียร์ของทีมขอนแก่น
ค่ะเอสซีอือฮึ
เอฟซี นั้นขโมยซีนเจ้าบ้านกันแบบสุดๆเลยทีเดียวครับเอาละครับเราไปที่สนามยามาฮ่าสเตเดียมนะครับซึ่งเป็นบ้านเช่าของทีม
ใช่
ที โอ ที เอฟ ซี นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศก่อนนะครับและนี่ครับ ภายนอกสนามบรรยากาศภายนอกสนามครับแฟนๆแล้วนี่ให้ดูว่ามาจากขอนแก่นแท้ดูอาหารที่ทานนะ
ของแท้ค่ะส้มตำแล้วก็หิ้วกระติบข้าวเหนียวมาด้วยอืม
กระติบข้าวเหนียวด้วย และนี่ครับก็มีแฟนคลับของศรีสะเกษ
น่ารักนะคะ
เอฟ ซี นะครับมาช่วยเชียร์ด้วยนะครับพวกเราบ้านเดียวกันนะครับ
อืม แล้วนี่พยากรณ์เลยบอกจะชนะสองศูนย์อืม
มีป้ายโปสเตอร์มาแล้วบอกว่าวันนี้ชนะ สองศูนย์ แน่นอนไม่รู้จะจริงหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็นี่ครับทั้งสองทีมลงสนามวันนี้ขอนแก่นนั้นส่งสองนักเตะต่างชาติจากสปป.ลาวลงสนามเป็นสิบเอ็ดคนแรกด้วยนะครับนี่แฟนคลับของทั้งสองทีมครับ เกมครึ่งแรกครับสู้กันได้สูสีนะครับขอนแก่นในเสื้อสีเหลืองมีโอกาสทองจากจังหวะนี้นะครับกำแพง Saiyavouthi ครับส่งให้ชรินทร์บุตรฮาดแต่ว่ายิงข้ามคานออกไปครับครึ่งแรกเลยเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ครึ่งหลังครับนาทีที่ห้าสิบ ที โอ ที บุกก่อนครับจังหวะนี้แต่ว่ายิงฉลับกองหลังออกไปครับแล้วก็จากลูกเตะมุมมีโอกาสมงนะครับเฉียดคานออกไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ จังหวะนี้ครับวิชานันทศรีครับของ ที โอ ที หลอกยิงมุมแคบแต่ว่าผู้รักษาประตูปิยวัฒน์อินพิมพ์ป้องกันไว้ได้ครับแล้วก็นาทีที่หกสิบหกครับขอนแก่นก็ได้ประตูขึ้นนำครับบุกมาจากฝั่งซ้ายและโยนมาดูตรงนี้ครับชลินบุตรฮาดขึ้นมงเข้าประตูครับให้ขอนแก่น
อืม
เอฟซี ครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แฟนๆขอนแก่นนี่โอ้โหมากันเยอะเลยครับดูนี่นะครับนี่ค่ะเล่นนอกบ้านครับนาทีที่เจ็ดสิบหกครับกำแพง
โอ้โห
Saiyavouthi ครับ ยิงชนคานแล้วก็มาตกที่เท้าของชรินทร์บุตรฮาดลากเข้าไปยิงรอดตัวผู้รักษาประตูวิษณุวิษณุศักดิ์แก้วเรืองระยะเผาขนครับให้ขอนแก่น เอฟซี ครับพลิกคำวิจารณ์บุกมาชนะ ที โอ ที เอส ซี ถึงถิ่นสองประตูต่อศูนย์ครับ เป็นชัยชนะนัดแรกนัดประวัติศาสตร์ครับเก็บสามคะแนนได้
ถือว่าเป็นคะแนนประวัติศาสตร์ของขอนแก่น เอฟซี ใน Thai พรีเมียร์ลีกรู้สึกไงบ้างโค้ช
อืมถ้าถึงถามถามถึงความรู้สึกต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดนะครับ เพราะว่าผมบอกว่าสามแต้มได้มาจากสุดยอดของทีมงาน ไม่ใช่ตัวผมคนเดียวนักเตะคนเดียว มันมาทั้งทีมงานนะครับ โดยเฉพาะบอร์ดบริหารท่านดรกสมท่านดรพงศักดิ์อันนี้ อันนี้คือหัว key man จริงๆนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นครับ อันนี้คือกองเชียร์แรงเสริม อันนี้คือจุดเปลี่ยนนะครับ มาได้ใจ
พอใจกับสองนักเตะทีมชาติลาวมากน้อยแค่ไหนครับในวันนี้
ต้องต้องบอกว่าพอใจมากๆ เพราะว่าเหตุผลที่ต้องบอกว่าพอใจก็คือเขาเพิ่งกลับมาอยู่กับผมได้ประมาณอาทิตย์เศษเพราะว่าเขาไปรับใช้ชาติหนึ่งอาทิตย์นะครับ ซึ่งมีการปรับตัวเร็วมากนะครับ เพราะว่าขอนแก่นเล่นบอลที่ประเภท counter attack ซึ่งเขาประเภทยืนจังหวะสองนะครับ ก็มาปรับสภาพได้หนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็ถือว่าโอเค วันนี้เขาเข้าใจเกมดีนะครับ ทั้งหน้าทั้งตัวกลางนะครับ
โอ้ก็น่าภาคภูมิใจนะคะสำหรับน้องใหม่นะคะที่มา
อ่าครับ ครับ ก็เมื่อวานนี้เราดู Khonkaen เอฟซีลงสนามเนี่ย
อืม
มองไม่เห็นนักเตะผิวสีเลยนะเพราะว่านักเตะต่างชาติเขาเป็นทีมชาติลาวสองคน
ค่ะอืม
แล้วก็ทีมชาติจีนนักเตะจีนนะครับเรามองโอ้โหแบบกลมกลืนกันมากแล้วก็ใน
ค่ะอืม อืม
สิบเอ็ด คนแรกนี่ของ ที โอ ที เอส ซี ก็ไม่มีนักเตะผิวสีนะ
ค่ะอืม
เป็นนักเตะจีนนะครับ
ค่ะก็น่าชื่นชมนะคะแล้วก็อย่างที่บอกละค่ะสองนักเตะจากลาวนะคะซึ่งทำผลงานได้เรียกว่าจะถูกใจคนดูแค่ไหนเนี่ยนะคะหลังจากจบเกมนี่ก็เริ่มมีการร้องถามหากันแล้วนะคะเขาเป็นใครมาจากไหนอย่างไรเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราไปทำความรู้จักกับสองนักเตะลาวของ
ครับ อืม ครับ
Khonkaen เอฟซีกันค่ะ
ครับ
สบายดี
สบายดีข้าพเจ้าชื่อ kanlaya สีสมหวังเนาะ ใส่เบอร์สิบเนาะ
สบายดีข้าพเจ้าชื่อท้าว Khampheng Saiyavouthi
โอ้รู้สึกดีใจหลายเนาะที่ได้เตะ ลีกลีกสูงสุดของประเทศไทยเนาะ
ก็ตื่นเต้นหน่อยหนึ่งเพราะว่าเป็นนาทมิตรของ เฮาสองคนก็ดีใจหลายที่ได้มาเล่นเนี่ย
เกมใน Thai พรีเมียร์ลีกเนี่ยแตกต่างกับสปป.ลาวมากน้อยแค่ไหนครับ
บ่แตกต่างกันปานใดนักเตะลาวก็ คันมาเตะนี่ก็คันได้ซ้อมคันได้ซ้อมคือนักเตะไทยก็คือจะเตะนำเขาเจ้าได้นะคืออยู่
รู้สึกดีใจเนาะที่มีแฟนบาลหลายๆคนที่มาเชียร์ให้กำลังใจทีมขอนแก่นเนาะก็บ่แตกต่างหลายเนาะเพราะว่าอยู่พุ่นก็มีคนเชียร์คือกันแต่ว่าว่าบรรยากาศก็น่าจะคึกคืนก่อนเพราะว่า เพิ่น สุดยอดเนาะ
พอใจกับฟอร์มตัวเองมากน้อยแค่ไหนครับในนัดแรก
ก็พอใจสมควร เพราะว่าเป็นนัดแรก
ก็ยังบ่ดีเท่าที่ควรแต่ก็สิพยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเพราะว่านั่นนี่เป็นนัดแรก
มีคนบอกว่ากัลยาเนี่ยเหมือนกับดัสกรทองเหลาของประเทศไทยเล่นตำแหน่งเดียวกันกองกลางกดดันไหมกับที่เขาพูดว่าเราคล้ายๆกับดัสกร
ก็กดดันเนาะเพราะว่าเขาก็ บ่ถึงขนาดนั้นเนาะสิเทียบเพิ่นก็บ่ได้เนาะ
แล้วตอนนี้ปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมกับบรรยากาศมากน้อยแค่ไหนแล้ว
ก็ปรับตัวดีเขาเจ้าก็ฮักแพงหลายหมู่หมู่อยู่ทีมฮัก เฮาสองคนหลาย
ไม่มีปัญหาเรื่องภาษาใช่ไหม
บ่มีปัญหาต่อการสื่อสารเข้ากันได้โดย
ขอฝาก พี่น้องเนาะชาวลาวเชียร์ทีมขอนแก่นเบิ่ง Thai พรีเมียร์ลีกเนาะ ก็เฉพาะอยู่แขวงบ่อแก้วเนาะบ้านเกิดของข้าพเจ้า ให้เชียร์ ข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะเฮ็ดให้มันดีที่สุด สุดความสามารถของข้าพเจ้า
ขอให้ แฟนๆชาวนครหลวงเวียงจันทน์เนาะชาวหรือว่าชาวประชาชนชาวลาวเนาะขอให้เป็นกำลังใจช่วยชมช่วยเชียร์ ทีมขอนแก่น เอฟซีเนาะที่พวกข้าพเจ้าสองคนได้มาเตะให้และ ในในตอนหน้าจะพยายามฝึกฝนตัวหลอมตัวเองให้เก่งให้ ดีก็นี่ขอขอบใจหลาย
อ่าครับ
กัลยาเสียงแหบใช่ไหมคะโอ้โหแฟนๆนี้แทบจะลุมถึงเลยนะคะขอลายเซ็นกัน
โอ้โหครับ ก็ถือว่าทั้งสองคนนี้ถ้าจะพูดถึงฟอร์มการเล่นแล้วโอเคผ่านระดับหนึ่งเพราะว่าอย่างที่โค้ชพูดเพิ่งจะมารวมตัวกับทีมได้ไม่ถึงอาทิตย์เท่านั้นเองนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับถือว่าเป็นเป็นสองนักเตะที่น่าจับตามองนะครับผมเอาวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับจะจบด้วยเป็นภาพไฮไลท์กองเชียร์ของ
อืมอืม ค่ะอือหือ ค่ะ ค่ะอือหือ
Khonkaen เอฟซีพูดถึงสองนักเตะลาวคนนี้พร้อมกับพูดถึงรายการที่ตัวเองชื่นชอบที่สุดครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างกับสองนักเตะต่างชาติที่มาจากแดนไกล
สุดยอดครับไม่เสียใจครับฝีมืออย่างนี้คุ้มค่าครับ
Have a nice day.